สบายดีพี่น้องทุกคนมนีออนจะมาแหนนางานรายวันคือเก่าเด้่องสำหรับพี่น้องคนลาวคนได้ที่อยากได้งานหรือว่ากําลังสอบ <c oughs> ห,อห้าเวียงเหตุงานทําอยู่ในประเทศไทยหรือผู้ได้ที่กําลังคามเขามขา,มาฟังไทยอยากได้งานแม่บ้านบวชจะเป็นดูแลผู้ชุงอายุ งานรอาหารหรือว่ากรมปะกรต่างๆสามารถโทรเขามาปรึกษาได้เนาะวันนี้มีเขามาสั่งหงานผู้หญิงเดอมีเขามาทั้งสีงานเลยมาฟังกันเลยว่าจะมีงานยังไหนเนาะงานที่หนึ่งเป็นงานดูแลผู้สูงอายุเงินเดิมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบอดเหตุงานในแมนยู่บางซื่อในบ้านนาจังมีกันอยู่สามคนบอมมีซัดเลี่ยงเหตนุนาทีดูแลผู้สูงอายุหกสิบห้าปีเป็นรักทูกอย่างเนาะและงานที่สองอันนี้เป็นงานดูแลผู้สูงอายุ وج, ไปก้าเงินเดิมต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสี่พันบาทถึง 15, นหงน,น,นึ่ สนิทวง8ปดเนาะในบ้านนะจ๊ะมีกันอยู่3คนเขางาน8ปดโมงศูนย์ศูนย์เหลืองาน17บเจ็ดโมงศูนย์ศูนย์หน้าทีงานที่3นี่เป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงนอ้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทบนเตุงานนี่แมนอยู่กรุงเทพกีทาผู้ได้ที่อยู่แทบกรุงเทพกีทาอยากได้งานนี้เขามากก่อไปสมัครกันได้เด้อต่อการคนด่วนพาอคนที่พร้อมเริ่มงานเลยเนาะในบ้านในจังนี่มีกันอยู่3คนมีม้าหนึ่งต้วองพ่อคนฉีกมา้าเพราะว่าตองให้อาหารม้านำ้ำและอาบน้ำให้ม้าน้ำเนาะและงานสุดดท้านนนนนี่่เเเเปป็งงแมมบัวไิิรต หนึ่งมื่นบอลเห็ุงานนี่แมนยูนุ่นฮาบุรีเนาะในบานอาจารย์มีกันยุ่3มคนนาทีก็คือทาความสะอาดบ้านทั่วไปสักขาลีขาแค่นั้นเนาะอาจารย์ให้มือหนึ่งมีวันยุดสีวันสีวันนี่คือยุดไปเลยเนาะสำหรับมอน้ออนจะฝางานไว้สมนีเดอมือนาจะมาแจงงานคือเก่าเดอสําหรับมอน,นี้สบายดี